การใช้เลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์ในเลนส์โปรเกรสซีฟหนึ่งอันจะมีพื้นที่การใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน โดยแบ่งออกเป็น สาม โซนดังนี้ โซนที่ หนึ่ง เป็นโซนไว้สำหรับมองไกล เช่น ขับรถเดินทางหรือดูทีวี โซนที่ สอง เป็นโซนสำหรับระยะกลาง เช่น การทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือมองคอนโซลรถยนต์ โซนที่ สาม จะเป็นโซนสำหรับมองใกล้ เช่น การดูสมาร์ทโฟน หรือทำงานเอกสารต่างๆ และเมื่อทั้ง สาม โซนนี้มาอยู่รวมตัวกันในเลนส์เดียว ก็จะมีพื้นที่ด้านข้างที่เราไม่ต้องการ เรียกว่า distortion หรือว่าค่าบิดเบือน ซึ่งพื้นที่นี้จะทำให้มุมมองทั้ง สาม โซนนี้ไม่กว้างสุดถึงขอบเลนส์ จึงทำให้มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ค่าสายตาและลักษณะโครงสร้างของเลนส์เป็นต้น นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นมาตรฐาน ไม่สามารถตอบโจทย์ให้กับผู้ใช้งานได้ทุกคน ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณจะเข้าใจเลนส์โปรเกรสซีฟมากยิ่งขึ้น และถ้าอยากทดลองใช้หรือเข้าใจมากกว่านี้ แวะมาหาฟ้าได้เลยที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายส์สาขามหาชัยค่ะ